และนี่ครับคือชุด hollyland lark max 2 Ultimate Combo นะครับไมโครโฟนที่ดีนะครับ 32 บิตโฟนนะครับที่สำคัญมีเจ้าตัวหูฟังนะครับมาให้เรามอนิเตอร์อีกด้วย การใช้งานจริงจะเป็นยังไงนะครับ วันนี้เรามาชมกันครับ ในยุคที่ Creator ทุกคนนะครับต้องการเสียงที่ไว้ใจได้นะครับแล้วก็มีขนาดไมค์เนาะที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับถ้าภาพดีขนาดไหนนะครับแต่เสียงแย่บอกเลยนะครับว่าคนเนาะปิดคลิปนั้นก่อนแน่ๆครับจุดนี้นะครับเป็นจุดที่ทำให้นะครับ hollyland lark max 2 เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆในตลาดไร้สายนั่นเองครับซึ่งไม่ว่าเราจะบันทึกยังไงนะครับบอกเลยว่าเสียงฟังชัดอย่างแน่นอน แล้วก็ในด้านของ professional นะครับตัวนี้ก็รองรับนะครับการต่อไมโครโฟนนะครับแบบแยกรวมถึงนะครับรองรับการทำโพสในตัวที่สำคัญนะครับยังมีเจ้าตัวหูฟังนะครับ TWS นะครับ On Ear Monitoring นะครับมาให้นะครับทำให้เราสามารถมอนิเตอร์ได้นะครับแม้ว่ากล้องของคุณจะไม่ได้มีนะครับช่องหูฟังก็ตามนั่นเอง เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรานะครับไปดูอุปกรณ์ต่างๆเนาะที่ให้มาในกล่องกันก่อนนั่นเองครับโดยตัวกล่องที่คุณจะได้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับก็จะมีบอกนะว่าเป็น Hollyland นะครับ Lark Max 2 นั่นเอง ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัว Combo นะครับที่เป็นเจ้าตัว Ultimate Combo นั่นเอง โดยจะมีนะครับเจ้าตัวหูฟังมาด้วย ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันอีกทีหนึ่งนะครับว่ามีอะไรบ้าง อันนี้หลักๆเลยครับก็จะเป็นเจ้าตัวเคสไมค์แล้วก็เจ้าตัวหูฟัง อุปกรณ์อื่นๆในกล่องนะครับก็จะมีอย่างตัวนี้ครับก็จะเป็นเจ้าตัวไมค์สายมาให้เนาะมีให้ทั้งหมด 2 อันนะครับมีเจ้าตัว Dead Cat มาให้นะครับมีสายชาร์จนะครับ C2C มาให้มีสาย 3.5 นะครับสำหรับเสียบกล้องรุ่นปกติ มีเจ้าตัว Dead Cat นะครับอีกอันหนึ่ง มีเจ้าตัวอะแดปเตอร์นะครับเอาไว้สำหรับเวลาที่เราใช้งานเนาะเวลาแบบเราต้องการเสียบนะครับเจ้าตัวไมค์สายนั่นเองฟึบ แกะ ก็คือเวลาที่เราจะใช้งานนะครับขออนุญาต เราก็เอานะครับเจ้าตัวไมค์ออกมาแล้วก็เสียบนะครับที่ตรงตูดได้เลย ทีนี้นะครับเราก็ได้เสียบนะครับเจ้าตัวไมค์สายได้นั่นเองนะครับแต่ก็ต้องถอดเข้าถอดออกนะครับเวลาที่เราไม่ได้ใช้งานนั่นเองแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ก็อีกอันนึงนะครับที่ผมได้มาพร้อมกันนะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัวอะแดปเตอร์เนาะมันจะขายแยกเนาะแต่ก็สามารถนะครับใส่ไปในเจ้าตัวกล่องตัวนี้ได้ ซึ่งขออนุญาตเก็บของทุกอย่างเข้าไปก่อนแล้วกัน ทั้งที่เคยแกะแล้วก็ยังไม่เคยแกะนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัวที่รับสัญญาณนะครับ ก็จะบอกสถานะต่างๆ แล้วก็มีไมโครโฟนนะครับมาให้ 2 ตัวในเจ้าตัว Ultimate Combo แต่ถ้าใครซื้อที่เป็นเจ้าตัว 4 ไมค์นะครับ มันก็จะแยกมาให้แล้วก็สามารถนะครับใช้งานแบบแยกๆได้ แล้วก็นี้นะครับจะเป็นเจ้าตัวเสียบ USB-C นะครับสำหรับการเสียบกับสมาร์ทโฟนหรือว่า Pocket อะไรพวกนี้นะครับสามารถเสียบได้ง่ายๆเลยนั่นเองครับ โดยไมค์ตัวนี้จะเป็นแบบ hover clip นะครับก็มีน้ำหนักนะครับเพียงแค่ 14 กรัม สามารถติดนะครับกับตัวเราเนาะได้ค่อนข้างจะง่ายมากๆครับ มาพูดถึงนะครับราคาของเจ้าตัว hollyland lark max 2 กันนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีหลายฟังก์ชันมากๆนะครับ ถ้าคุณต้องการนะครับเจ้าตัว TX ตัวนี้นะครับ1อันแบบ RX 1 อันนะครับจะราคาอยู่ที่ 5,690 บาท แต่ถ้าใครนะครับต้องการไมค์2ตัวแบบนี้นะครับแล้วก็ TX RX นะครับแล้วก็ USB-C ประมาณนี้นะครับ อันนี้จะราคานะครับอยู่ที่ 9,590 บาท แล้วก็ถ้าใครนะครับต้องการเจ้าตัวชุดหูฟังที่มีหูฟังทั้งหมด 2 ตัวนะครับจะราคานะครับอยู่ที่ 1990 บาทนั่นเองครับ ส่วนใครนะครับรู้สึกว่าเฮ้ยหูฟังไม่จำเป็นต้องการใช้งานนะครับหลาย ๆ คนพร้อมกัน มันจะมีเวอร์ชันนะครับที่มีไมโครโฟน 4 ตัวนะครับ ซึ่งพอ 4 ตัวแล้วเราจะไม่สามารถนะครับต่อเจ้าตัวหูฟังได้ ราคาเซ็ตนั้นนะครับจะอยู่ที่ 12,490 บาทนั่นเองส่วนถ้าใครนะครับใช้เจ้าตัวกล้อง Sony นะครับก็จะมีเจ้าตัวอะแดปเตอร์นะครับ HL Horseshoe Adapter 24 บิตนะครับตัวเนี้ยก็สามารถใส่นะครับกับเจ้าตัวกล้อง Sony ได้เลย แล้วก็รับเสียงนะครับเป็นแบบดิจิตอลได้เลยแบบนี้ใส่ให้ดูนะครับนี่แบบนี้นะครับทำให้เวลาที่เราใช้งานนะครับเราไม่ต้องมีสายมาให้เกะกะเลย แล้วก็ทำงานนะครับได้ค่อนข้างจะเสถียรตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ 1,590 บาทนั่นเองครับ เรามาดูนะครับเมนูของเจ้าตัว Hollyland Lark Max 2 กันนะครับ ซึ่งเรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะเหมือนเป็น dial หมุนนะครับสำหรับการปรับเสียงต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนเป็นปุ่มสัมผัสนะครับสำหรับการปรับปุ่ม home ตรงนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มไวล็อกนะครับ มีช่องเสียบหูฟัง แล้วก็ช่องเสียบนะครับเจ้าตัว 3.5 ออก ตรงนี้นะครับก็เป็นที่เสียบเจ้าตัว Hot Shoe ครับ แล้วก็มีช่องเสียบ USB-C แล้วก็เป็นแถบแม่เหล็กสำหรับการชาร์จนั่นเอง เมนูเข้าใจไม่ยากนะครับ อย่างแรกนะครับก็คือตรงนี้เอาไว้ล็อกตัวหน้าจอนะครับ พอเรากดล็อกอะตัวนี้จะไม่สามารถสัมผัสได้ เหมาะสำหรับการเอาไว้ safety นู่นนี่นั่นเองนะครับ แล้วก็เมื่อเราเข้าไปที่เมนูนะครับ ตัวนี้ก็สามารถกดนะครับเป็น noise cancellation ได้ เปิดปิดตรงนี้ได้เลยนะครับหรือจะ mute ไมค์ก็ทำได้ หรือว่ากด record นะครับ ตรงนี้ก็ทำได้เลยนั่นเอง สะดวกสบายนะครับมากๆ ก็สามารถทำนะครับเรื่อง2ไมค์แล้วก็เวลาที่เราจะปรับตั้งค่าอะไรนะครับเราก็กดตรงนี้นะครับ อันนึงสามารถมาปรับนะครับเจ้าตัว channel ได้ก็เป็น Studio หรือ Mono นะครับ หรือว่า Safety Track ก็ได้ ปุ๊บเลือกนะครับ Mic Setting นะครับ อยากให้ไมค์ของเรานะครับมีเสียงนะครับไปแค่ไหนเนาะมี monitoring นะครับว่าเฮ้ยเสียงนะครับเจ้าตัวหูฟังอยากให้มันดังแค่ไหนปุ๊บนะครับก็ monitoring ได้เลย แล้วก็ตรงนี้นะครับสามารถทำ recommend setting ได้ หรือว่าทำเจ้าตัว auto gain ได้นั่นเองครับ นี่อ่ะเช่น Panasonic ก็จะแนะนำนะครับเป็น out 12 in -12 อะไรประมาณนี้นะครับ ตามกล้องที่มันควรจะเป็นเลยนั่นเอง แล้วก็เลือกโมเดลได้นะครับเช่น ผมใช้ Sony ก็มาเลือกนะครับว่าเป็น A74 หรืออะไรก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะมี recommend แนะนำอยู่นั่นเองนะครับ แต่ก็สามารถเปิดหรือว่าปิดได้ครับ มี time code นะครับ ก็สามารถเปิดปิดนะครับ แล้วก็ sync time code ผ่านตรงนี้ได้เลย มี custom นะครับ ว่าเฮ้ยในปุ่มต่างๆนะครับเมื่อกี้ในอันแรกอะอยากให้เป็นฟีเจอร์อะไร mute gain ไมค์ล็อกไมค์นะครับ ตรงนี้ก็สามารถปรับได้ ก็ค่อนข้างจะสะดวกนะครับ ว่าเฮ้ยเราอยากได้แบบไหนมันก็ตามใจเราได้เลยนั่นเองครับ สมมติว่าเนี่ยผมเปลี่ยนนะครับเป็นเจ้าตัว storage ก็ปรับตรงนี้ได้นะครับ มี setting นะครับว่าเฮ้ยถ้าเราจะ4ไมค์นะครับเราจะทำยังไงนะครับ ก็อันเนี้ยมันจะไม่สามารถใช้นะครับ เจ้าตัวหูฟังได้เนาะก็มาดูกันตรงนี้นะครับฟึบเป็นโหมดการทำงานต่างๆ นั่นเอง การ pair นะครับสามารถ pair ใหม่ได้ ปรับแสงหน้าจอ Phone Speaker นะครับต่างๆ ก็เข้ามาปรับตรงนี้กันได้นะครับ บอกเลยว่าเมนูค่อนข้างจะละเอียดมากๆครับ ซึ่งวิธีนะครับที่เราจะสามารถใส่นะครับกับกล้อง Sony ได้นะครับ เราก็แค่นะครับกางเจ้าตัวอะแดปเตอร์เข้ามาเสียบนะครับช่อง hot shoe แนะนำว่าควรนะครับกดล็อกตรงนี้ไว้นะครับล็อกหน้าจอไม่งั้นมือเราจะไปโดนเนาะนี่นะครับ แล้วก็เสียบนะครับเข้าไปได้เลย นี่ ตอนนี้นะครับเสียงที่ได้จากเจ้าตัว Hollyland นะก็จะเข้าไปนะครับผ่านสัญญาณดิจิตอลเข้ามานะครับที่เจ้าตัวกล้องนะครับเลยนั่นเองครับก็ถือว่าสะดวกครับในการทำงานมากๆนี่ประมาณนี้ แล้วก็เรานะครับจะมีแอปที่เรียกว่าเจ้าตัว Lark Sound นะครับหรือว่าถ้าเป็นใน Android นะครับจะเป็นเจ้าตัวนี้ครับคือเจ้าตัว Hollyland Audio นั่นเองพอเราเข้ามานะครับเมื่อเราเปิดไว้เนาะก็จะสามารถนะครับ setting ต่างๆได้ ซึ่งอันนี้ก็จะ setting ง่ายกว่านะครับ มีบอกนะครับเจ้าตัวแบตเตอรี่ต่างๆ ซึ่งอันนี้จริงๆ คือเราต้องปิดนะครับเจ้าตัวไมโครโฟนตัวที่เป็นเสียบกับกล้องก่อนเนาะ ตอนนี้นะครับมันจะมา connect เป็นเจ้าตัว Type C แล้วนั่นเองครับ ก็บอกเสียงในตอนนี้นะครับ การ pairing ต่างๆเนาะ switch mode ต่างๆนะครับว่าเฮ้ยอยากได้โหมดนะครับการทำงานลักษณะแบบไหน เป็น 4 ไมค์1 RX นะครับ หรือว่าเป็นเจ้าตัว 2 ไมค์แล้วก็ 1 RX แล้วก็บวกนะครับเจ้าตัวหูฟังนั่นเองครับ phone speaker ต่างๆนะครับ noise reduction นะครับสามารถปรับนะครับได้สูงมาก คือสามารถปรับนะครับถึงได้ลบนะครับ 25 dB เลยทีเดียว Dynamic gain ต่างๆนะครับ set gain ต่างๆ ตัวนี้ก็ทำงานได้ง่ายนะครับ แล้วก็ตั้ง bit depth นะครับในการ record ได้ว่าเราอยากได้ 32 บิต หรือว่าอยากได้ 24 บิตนั่นเองครับ แล้วก็ setting ต่างๆ ตรงนี้ ที่สำคัญเราสามารถ up firmware หรือ down firmware นะครับผ่านเจ้าตัวแอปพลิเคชันตัวนี้ได้ โดยแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับก็จะมีให้ทั้ง iOS แล้วก็ Android ครับ เราพูดถึงนะครับเจ้าตัวหูฟัง OWS ตัวนี้กันนะครับ เป็นหูฟังไร้สายที่เราสามารถนะครับต่อมอนิเตอร์กับนะครับเจ้าตัวไมโครโฟนชุดนี้ได้เลยนั่นเองครับ ซึ่งเขาเคลมว่าตัวนี้นะครับสามารถส่งสัญญาณนะครับได้อยู่ที่ประมาณ 100 เมตร ซึ่งถ้าเรามองนะครับว่าเฮ้ยเรามีวิธีไหนนะครับในการมอนิเตอร์ได้บ้างนะครับ แน่นอนว่าอ่ะหนึ่งเราสามารถนะครับต่อผ่านเจ้าตัวหูฟังไร้สายตัวนี้ได้นะครับ ก็คือสมมติอันนี้เราต่อกับกล้องใช่ไหมไม่ว่าเสียงอะไรที่เกิดขึ้นนะครับเราก็สามารถฟังนะครับผ่านเจ้าตัวหูฟัง OWS ตัวนี้ได้เลย ซึ่งก็ใส่สบายนะครับไม่ได้มีความอุดหูอะไร มันจะเป็น feel แบบหูฟังแบบ AirPods 2 AirPods 3 อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าถามนะครับว่าเฮ้ยจริงๆแล้วนะครับเราสามารถมอนิเตอร์นะครับเสียงได้กี่รูปแบบนะครับโอเค1เราสามารถมอนิเตอร์นะครับผ่านเจ้าตัวหูฟังได้แหละถ้าคุณซื้อเป็นชุดที่มีหูฟังในตัวนะครับ อันที่ 2 คือคุณสามารถเสียบนะครับรู 3.5 กับเจ้าตัว receiver ตัวนี้ได้นะครับก็สามารถฟังได้นะครับแต่ก็จะมีสายนะครับที่มันเกะกะรุงรังนะครับแล้วก็ถ้าคุณมีกล้องนะครับที่มีพอร์ตหูฟังนะครับตัวนี้ก็สามารถนะครับได้เช่นเดียวกัน แต่ถ้าคุณอยากได้สายนะครับวิธีเดียวที่เราจะสามารถทำได้ในวันนี้นะครับก็ต้องใช้วิธีนี้นั่นแหละ ถามว่าจำเป็นขนาดนั้นไหมสำหรับผมแล้วกับคนที่ไม่ได้ใช้งานขนาดนั้นอ่ะในแง่ของการมอนิเตอร์เสียงอ่ะก็อาจจะรู้สึกว่าผมไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นเว้ยแต่สิ่งที่ถ้าคุณใช้งานนะครับลักษณะที่คุณเป็น wedding เอยอะไรเอยนะครับเราต้องการฟังเสียงที่มันอาจจะไกลประมาณนึงอ่ะโดยที่คุณไม่ได้อยู่ติดกับตัวกล้องอ่ะแล้วก็ต้องใช้เสียงไมโครโฟนผมว่าเนี่ยค่อนข้างจะ work นะครับอันนี้คุณต้องไปลองดูว่าเฮ้ยคุณนะครับมีความจำเป็นในการใช้นะครับเจ้าตัวหูฟังตัวนี้หรือไม่นั่นเอง ถามว่าการมอนิเตอร์แบบไหนนะครับเป็นการมอนิเตอร์ที่ดีที่สุดนะครับส่วนตัวแล้วก็ต้องบอกว่าการมอนิเตอร์นะครับผ่านหูฟังสายกับเจ้าตัวกล้องเนาะแต่ถามว่าอันนี้นะครับมันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เพิ่มความสะดวกนะครับในการมอนิเตอร์นั่นเองเพราะสุดท้ายอ่ะสมมุติว่าสายเข้ากล้องคุณมีปัญหา มันก็อาจจะเกิดนะครับเสียงมีปัญหาแต่คุณอ่ะคือมาถึงตัวเนี้ยมันไม่มีปัญหา แต่ตัวเนี้ยเข้ากล้องมีปัญหา คุณก็จะไม่รู้นะครับว่าเฮ้ยเสียงมันมีปัญหานั่นเองนะครับอย่างไรดีนะครับถ้าคุณใช้เจ้าตัวไมโครโฟนตัวนี้พร้อมกันทั้งหมด4ไมค์นะครับคุณจะไม่สามารถใช้ได้นะครับเพราะมันเป็นเรื่องของเจ้าตัว Channel เสียงนั่นเองครับ เรามานะครับฟังเสียงเนาะที่ได้จากเจ้าตัว Hollyland Lark Max 2 กันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็คือเสียงที่ได้จากเจ้าตัว Hollyland Lark Max 2 ตอนนี้อยู่ในสตูนะครับไม่ได้มีเสียงรบกวนอะไรมีแอร์ตัว Carrier New Gen นะครับแต่ก็ไม่ได้เสียงดังเพราะแอร์มีความเสียงเบานะครับค่อนข้างจะมากอยู่แล้ว ข้างนอกตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะครับแล้วก็มีปูนอยู่นะครับซึ่งสิ่งที่ผมชอบนะครับคือเราสามารถปรับทุกอย่างนะครับผ่านหน้าจอได้เลย ไม่ว่าจะเป็น noise cancellation ต่างๆนะครับซึ่งตอนนี้เปิดอยู่ อันนี้คือการปิดนะครับรวมถึงการกดสั่ง record นะครับผ่านหน้าจอตรงนี้ได้เลย ซึ่งอันนี้นะครับบอกเลยว่าดีมากๆ อันนี้เปิด noise cancellation ประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้คือเสียงที่ได้จากเจ้าตัว Hollyland Lark Max 2 นะครับ เดี๋ยวยังไงเราไปทดสอบข้างนอกกันว่าเฮ้ยเสียงที่ได้จากข้างนอกนะครับเป็นยังไงกันบ้าง
ตอนนี้นะครับก็เดินนะครับอยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวเนาะต่อ Pocket 3นะครับแล้วก็ไมค์ Hollyland นะครับ Lark Max 2 ตอนนี้ผมจะกดนะครับเอา Noise AI Noise Cancellation นะครับ off ตึ๊บนะเสียงที่ได้นะครับก็จะได้ประมาณนี้ ซึ่งตอนนี้เรากำลังเดินนะครับ เอาอุปกรณ์ไปเก็บ แล้วก็เอา Osmo Nano นะครับมา test ต่อนั่นเอง ก็เดี๋ยวรอดูว่าเฮ้ยจะเป็นยังไงอ่ะเรากลับไปที่เจ้าตัว AI Noise Cancellation นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยมันเล็กมากๆเอาจริงๆก็คือเราสามารถเอาตัวรับอะไปไว้ข้างในเสื้อได้เลย แล้วก็ตรงเนี้ยมันจะออกมานิดนึงนั่นเองนะครับ เสียงที่ได้ก็จะประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราเอาไปไว้ที่รถกันก่อน ก็ได้ไม่เกะกะเวลาที่เราช้อปปิ้งนะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้พูดเสียงดังนะครับ เพราะว่าก็จะรบกวนนะครับคนอื่นๆเนาะที่อยู่ในห้างนี้นะครับ ก็เลยอาจจะพูดเสียงเบากว่าปกตินิดนึง แล้วเราไปฟังเสียงแบบที่ลานจอดรถกันว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็ออกมาที่ลานจอดรถแล้ว ก็จะมีเสียงพวกแบบเสียงแอร์นะครับ ที่เราจะเจอกันที่ลานจอดรถเนาะ แล้วก็เสียงเครื่องยนต์นะครับ ซึ่งตอนนี้จริงๆก็ไม่ได้มีเสียงเครื่องยนต์เยอะอะไร เมื่อกี้มีคนมาจอดไอ้ลานจอดเทสลา มีออโต้3มาจอดด้วยแต่ไม่ได้ถ่ายไว้ ที่เนี่ยก็คือลานจอดชาร์จ AC ชั้นน่าจะชั้น 2 มั้ง เออเต็มนะครับ แต่ลานจอดเทสลาโล่ง เพราะวันนี้เป็นวันอาทิตย์ก็คนจะมาที่นี่นะครับ ก็คือที่เซ็นทรัลลาดพร้าวค่อนข้างจะเยอะมากๆนั่นเอง ซึ่งผมไม่ค่อยชอบที่จอดเซ็นทรัลลาดพร้าวเท่าไหร่อ่ะ เออเพราะว่ามันคนเยอะอ่ะ แล้วก็ทางเข้าออกก็แคบนะครับ ก็ตอนนี้นะครับกำลัง test เสียงสัญญาณนะครับของเจ้าตัว Hollyland นะครับ Lark Max 2 นั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็ให้ทีมงานนะครับยืนอยู่ชั้น 3 นะครับ ส่วนผมอยู่ชั้น 1 นั่นเองครับ ตอนนี้ก็อยู่ในห้างเนาะก็จะมีสัญญาณรบกวนนะครับที่ค่อนข้างจะเยอะมากๆ ก็ประมาณนี้แล้วก็ตอนนี้ใช้เจ้าตัว AI นะครับ Noise Cancelling อยู่ ลองดูเนาะว่าเฮ้ยเจ้าตัว AI Noise Cancelling นะครับเวลาที่ใช้งานจริงมันจะเป็นยังไงนั่นเองครับก็ลองดูประสิทธิภาพนะครับในห้างตอนนี้ครับ
ตอนนี้นะครับผมก็จะมา test นะครับความไกลนะครับของสัญญาณของเจ้าตัว Hollyland Lark Max 2 ตัวนี้นะครับตามที่เขาเคลมนะครับเราสามารถใช้งานนะครับได้ประมาณ 340 เมตร ซึ่งมันไกลมากๆเว้ยปกติแล้วผมจะ test แค่ระยะสายตานะครับแต่รอบเนี้ยด้วยความที่เป็น Hollyland นะครับแล้วผมค่อนข้างจะ
มั่นใจมากๆนะครับ ผมก็เลยจะลอง test แบบไกลๆเลยนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับก็จะเป็นในหมู่บ้านผมนะครับ ก็มีทางเดินนะครับที่ค่อนข้างจะไกลแล้วก็จะมีต้นไม้นู่นนี่นะครับ ผมไม่ชัวร์ว่ามันจะรอดได้ขนาดไหน ทั้งนี้ผมจะกด record นะครับไว้เป็น safety แต่ถ้าเสียงตรงนั้นนะครับมันขาดหายจริงๆ ผมจะเขียนนะครับขึ้นไว้ว่าเฮ้ยเสียงที่ได้ตอนนี้นะครับเป็นเสียง record นั่นเองนะครับ ก็สบายใจได้นะครับเรื่องนี้ยังไงเดี๋ยวเราไปลอง test กันนะครับ ซึ่งการ test ครั้งแรกจะเป็นการ test นะครับระยะว่าเฮ้ยระยะเป็นยังไง ครั้งต่อไปนะครับเราจะมา test นะครับเจ้าตัวหูฟัง ซึ่งเขาเคลมนะครับว่าสามารถฟังนะครับได้ประมาณ 100 เมตรตรงนี้นั่นเองครับ ตอนนี้นะครับผมเสียบนะครับกับเจ้าตัว Sony Alpha 7 Mark IV นะครับไว้กับอะแดปเตอร์นะครับ ก็เดี๋ยวเราลองไปเดินกัน ซึ่งวิธีการวัดของผมนะครับก็คือผมจะใช้แอปนะครับเจ้าตัว Workout นะครับเป็น outdoor walk เนาะแล้วก็จะวัดระยะนะครับจากตรงนี้เลยที่ผมกำลังเดินอยู่เนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็กดนะครับเจ้าตัว record ตรงนี้นะครับให้เป็นสีแดงนี่ ปุ๊บเมื่อกี้ไม่ได้กดนะครับ ตอนนี้ก็คือกด record เป็นสีแดงเรียบร้อยละ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ซึ่งแน่นอนว่า ตอนนี้ระยะเรานะครับ อยู่ สั้นมากๆผมขออนุญาตวิ่งนะครับ แล้วก็จะได้ฟังเสียงวิ่งไปด้วย อันนี้คือจริงๆชุดมันไม่ได้แบบ เหมาะกับการวิ่งเท่าไหร่นะครับ แต่ก็จะลองดู ไม่รู้ได้ยินไหมฟึบ ตอนนี้นะครับApple Watch นะครับแจ้งว่า 21 เมตรแล้วนะครับ ซึ่งมันไกลมากเลย51 เมตรนะครับตอนนี้ ซึ่งส่วนตัวไม่คิดว่า ตัวสัญญาณนะครับจะสามารถเราใช้งานได้นะครับ 57เพราะรู้สึกว่าจริงๆ spoil ก็เป็นระยะที่เยอะมากๆแล้วนะครับ เพราะอันเนี้ยมัน 60 เมตรเองอะ70 เมตร แต่ต้องบอกว่าตรงนี้สัญญาณรบกวนไม่ได้เยอะนะ อาจจะมีแบบสัญญาณ Wi-Fi อะจากแถวนี้บ้างนะครับ รบกวนอะไรเงี้ย เพราะตัวนี้เป็น 2.4 ใช่ไหม ผมคิดว่าเราจะไม่ถึง 300 เมตร เพราะ 300 เมตรมันไกลเกินไป แต่เราลองฟังและคิดว่าตัวกล้องไม่น่าเห็นแล้วนะครับ ว่าเราอยู่กันที่ไหน ตอนนี้ 100 เมตรพอดีนะครับ ก็ลองฟังกันดูไปสุดตรงนั้นแล้วกันปุ๊บนี่ สุดนะครับด้านหน้า ระยะน่าจะได้ประมาณ130 เมตรอะไรอย่างงี้ประมาณนี้ ขออภัยที่ไม่ได้มีสถานที่ที่สามารถแบบ test ได้แบบโอเคนะครับ อันนี้กลับหันหลังไป 133 เมตร ลอง test นะครับว่าเสียงยังอยู่รอดไหม ฟุบฟุบฟุบ อันนี้โหดอยู่นะก็คือ ตอนนี้นะครับ 156 เมตรนะครับ แล้วก็เราจะมาสุดนะครับทางเดินตรงนี้ ตอนนี้นะครับก็สุดทางเดินซึ่งมี หลายๆอย่างนะครับที่มาบดบังเรานะครับ ซึ่งกล้องไม่เห็นแน่นอนแหละ ประมาณนี้นะครับที่จะเห็นปุ๊บ ตอนนี้180 เมตรนะครับ จากที่เราเดินมา ก็ลองดูว่า ได้ยินไหม ซึ่งผมไม่ได้คาดหวังหรอกว่ามันจะได้ แล้วก็คาดหวังว่ามันจะได้ ดูนะจากคลิปนี้ นะครับ ก็เป็น ว่าเป็นยังไงบ้างแล้วเราเดินกลับกันปะ เดี๋ยวผมจะเดินพูดไปเรื่อยๆนะถนนวันนี้นะครับจริงๆผมจะ test แล้วก็ test ที่อื่นนะครับ แต่ ฝนตกมาแล้ว4วัน ตอนแรกผมตั้งใจมาแบบตอน4โมงสรุปก็คือ4โมงอะ ไม่มีไปหมายถึงแบบ ก็จริงๆ Hollyland Lark Max นะครับ ก็เป็นไมโครโฟนนะครับ ตัวท็อปจากทาง Hollyland นั่นเอง ก็ให้คุณภาพนะครับ ที่แน่นอนแหละว่าดี แล้วก็มี 32 บิต float นะครับ เรามาดูกันว่ากล้องผมจะไม่หาย นั่นเอง ก็ลองใหม่นะครับ เอาจริงไม่คาดหวังครับแล้วก็ไม่ผิดหวัง แล้วก็เดี๋ยวเรามา คิดว่าคงประมาณตรงเนี้ยที่เราจะมา test กันว่าหูฟังเป็นยังไงนะครับ คงสัก100เมตร เพราะเขาเคลมอยู่ประมาณนี้นะครับ100เมตร อันนี้ก็คืออยู่ในระยะที่ควรจะ ตอนเนี้ยเหลืออยู่ระยะประมาณสัก 20 เมตรนะครับ ควรจะได้ยินเสียงนะครับ จากเจ้าตัวกล้องนั่นเอง อันนี้มี ตัว ต้นไม้บังนะครับ ตอนเนี้ยก็คือ ถ้า ไม่ได้ยินเสียงก็คือแย่แย่มาก เพราะว่า มันอยู่ในที่โล่งนะครับ ป่ะเดี๋ยวเราไปดูไฟล์กัน ก็เป็นไงครับเสียงที่ได้นะครับ จากเจ้าตัวการ test ระยะนะครับของ Hollyland Lark Max 2 ครับ ต่อไปนะครับผมก็จะมา test นะครับเจ้าตัวหูฟังว่าเฮ้ยตอนนี้นะครับถ้าเราใช้งานเนี่ยเจ้าตัวหูฟังนะครับมันจะเป็นยังไงบ้าง ซึ่งถามว่าเสียงหูฟังคมชัดขนาดนั้นไหมก็ต้องบอกว่าไม่ได้คมชัดนะครับ จะมีความทุ้มค่อนข้างจะสูงเนาะมันจะเสียงคล้ายๆกับพวกวอลอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่มันจะไม่ได้ขนาดแบบว่าเป็นหูฟังแบบ True Wireless จริง ๆ จังๆเลยนั่นเอง แต่ก็สามารถนะครับใช้งานได้ และแน่นอนนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังคงนะครับกด Record แล้วก็จะลองเดินนะครับไปสักประมาณ100 เมตรประมาณนี้นะครับว่า test สัญญาณว่าตัวนี้สามารถทำงานได้ไหม ซึ่งเมื่อกี้เราลอง test นะครับกับตัวไมโครโฟน ระยะเกิน 100 เมตรนะครับมันสามารถทำงานได้อยู่แล้วแหละไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ตัวที่เขาเคลมนะครับตัวนี้ได้ประมาณ 100 เมตร เมื่อกี้ผมลืมปรับเป็น tele นะครับก็เป็นเจ้าตัว 70 มิลแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะสามารถนะครับไปไกลได้แค่ไหน ซึ่งตอนนี้ผมกดนะครับเจ้าตัว Resume เจ้าตัว Apple Watch นะครับเป็น plate เป็นเขาเรียกว่าอะไรเดีย เป็น segment 2 นะครับ ตอนนี้นะครับผมก็กด workout อันใหม่ไปเลยนะครับ จากตรงนี้ผมตั้งใจว่าให้ได้สัก 70 เมตรนะครับ ก็โอเคละ เอ้ย สักประมาณ 100 เมตรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเสียงนะครับ ตอนนี้ก็ผมเดินหันหลังนะ ก็ได้ยินชัดอยู่นะครับ ซึ่งผมเข้าใจว่าวิธีที่เขานะครับจะจัดการเนาะก็จะเป็นส่งสัญญาณนะครับ จากไมค์ไปตัวรับนะครับ receiver แล้วก็กลับมาที่หูฟังนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองเดินดูกัน ตอนนี้ประมาณ 20 เมตร ผมพยายามเดินให้ทุกคนเห็นอยู่นะ แต่ด้วยความที่ตอนนี้มันเปียกผมก็เลยไม่ค่อยแบบ อยากให้มัน อะไรมากนะครับ ตอนนี้ประมาณ 30 เมตร แล้วก็ตอนนี้หันหลังอยู่นะครับ ก็เสียงที่ได้ยินจากหูฟังยังสามารถนะครับทำงานได้ โอเค แต่ก็เริ่มรู้สึกนะครับว่ามีอาการแบบ delay นะครับ เล็กๆ น้อยๆ นั่นเอง อ่ะกำลังเดินนะครับ โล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 อ่ะนะตอนนี้เริ่มกระตุกละ ระยะตอนนี้อยู่ที่ ประมาณ 70 เมตรนะครับ แต่ถ้าหันหลังก็คือ เริ่มกระตุกนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะลอง test ประมาณนี้แหละไม่ไกลมาก ตอนนี้กระตุกชัดเจนนะครับ หูฟังกระตุกนะชัดเจนนะครับ ตอนนี้ก็คือค่อนข้างจะ delay ประมาณหนึ่งตอนนี้ 90 เมตร อ่ะแล้วเราไปต่อ อ่ะอันเนี้ยกระตุกจัดๆเลย 96 นะครับ 98 99 อันเนี้ยขาดเลยนะครับ 100 เมตรนะครับ ก็ถือว่า ตามที่เขาเคลมโอเคนะครับ สัญญาณสามารถฟังได้ในระยะ 100 เมตรที่ไม่ได้มีสัญญาณรบกวนสูง แต่ถ้า ในความที่แบบเอาเป๊ะๆเลยอ่ะก็ควรที่จะอยู่ประมาณไม่เกิน 50 เมตรนะครับ ก็คือหาร 2 ไปเลยอันเนี้ยรับรองว่าค่อนข้างจะฟังชัดแจ๋วนะครับ ก็ลองไปดูกันเดี๋ยวเดินกลับไปกันก่อน ไว้นานเดี๋ยวกล้องหายนะครับ ซึ่งจริงๆหมู่บ้านผม secure แหละไม่ได้รู้สึกว่ามันจะหาย อะไรนะครับ ก็เลยกล้าถ่ายคนเดียว ก็ น่าจะเห็นผมแล้วเนาะตอนนี้อยู่ใต้ต้นไม้นะครับ เดินเริ่มเหนื่อยเนาะ วันนี้คือวันวิปวิตโลกของผมนะครับ เพราะว่า ไปโรงพยาบาลนะครับที่คนบอกว่าคนน้อยนะครับ แต่ก็ที่มีคนรู้จักบอกว่าเฮ้ย15 นาทีเสร็จไปขอแบบรับรองแพทย์สรุปล่อไป 40 นาทีนะครับ แล้วก็มีคนบอกว่าไปทำใบขับขี่โดยไม่ต้องจองได้เลยแป๊บเดียวเสร็จนะครับ ผมถึงเที่ยง 40 นะครับ เบ็ดเสร็จถึงบ้านประมาณบ่าย 3นะครับ ก็จริงๆก็ไม่แย่แหละความผิดเราเอง เพราะว่าเราไม่ได้จองไปนั่นแหละประมาณนั้น ก็ลองดูครับเสียงที่ได้จาก Hollyland Lark Max 2 นะครับ แล้วก็ความไกลที่เรา test กันนั่นเองครับ
เสียงที่ได้นะครับจากเจ้าตัวไมโครโฟน Lark Max 2 ตัวนี้นะครับจะเป็นไมโครโฟนแบบ Omnidirectional ครับก็จะสามารถเก็บนะครับได้ไม่กว้างมากระยะนะครับก็ประมาณนี้ครับคือเหมาะสำหรับการแปะนะครับติดนั่นเอง แล้วก็วิธีการแปะนะครับก็ตรงนี้มันจะมีคลิปใช่ปะเราก็สามารถดึงออกมานะครับแล้วก็เสียบไปได้เลย ตัวนี้จะไม่ได้มีแม่เหล็กนะครับก็ค่อยว่ากันนะครับไม่เป็นไร ตัวแบตเตอรี่นะครับของเซตนี้นะครับบอกเลยว่าผมไม่เคยใช้จนแบตเตอรี่มันหมดเลยเว้ยเพราะว่าตัว TX นะครับเขาบอกว่ามีแบตเตอรี่นะครับอยู่ที่ 11 ชั่วโมง แล้วก็ตัว RX นะครับตัวนี้แบตเตอรี่นะครับอยู่ที่เจ้าตัว 12 ชั่วโมงนะครับแล้วก็ตัวหูฟังแบตเตอรี่อยู่ที่ 18 ชั่วโมง ซึ่งผมไม่เคยใช้เกิน 20%เลยซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เฮ้ยเราต้องชื่นชมนะครับว่าเฮ้ยมันสามารถนะครับทำงานในส่วนนี้ได้ค่อนข้างจะโอเคมากๆเลยนั่นเองครับ สิ่งที่ชอบนะครับสำหรับเจ้าตัว hollyland lark max 2 ตัวนี้นะครับ1เนาะมันมีขนาดเล็กนะครับเบาอเนกประสงค์นะครับแม้ว่าตัวนี้จะไม่มีแม่เหล็กแต่ด้วยความเบาระดับนี้นะครับผมสามารถแปะนะครับไว้ส่วนไหนนะครับของเสื้อก็ได้นั่นเองซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆ2สามารถใช้กับอุปกรณ์ไหนก็ได้นะครับแต่ยังไม่สามารถนะครับใช้กับพวกกล้องพวก DJI อะไรพวกนี้ได้อันเนี้ยน่าเสียดายเหมือนกัน แต่ก็รอในเวอร์ชันถัดไปนะกันนะครับให้มันสามารถใช้งานได้ สิ่งที่ไม่ชอบนะครับก็คือ 1 ถ้าคุณต้องใช้ไมค์สาย ซึ่งแบบเนี้ยมันไม่ค่อยเน้นไมค์สายแล้วแหละ แล้วก็ทุกวันเนี้ยไมค์เลเวลหมื่นกว่าบาทอ่ะก็แทบไม่ค่อยมีตัวไหนที่เน้นใช้ไมค์สายยกเว้นเจ้าตัว Rode Pro เนาะตัวนั้นนะครับก็ยังเน้นในการใช้ไมค์สายอยู่ แต่ตัวนี้ไม่ต้องใช้จริงๆเทคนิคดีแล้วผมว่ามันไม่ต้องใช้ไมค์สายก็ได้ยกเว้นคุณต้องการความเรียบร้อยแบบขั้นสุดนั่นเองนะครับแล้วก็เวลาที่คุณต่ออะแดปเตอร์นะครับคุณนะครับควรมากดล็อกเจ้าตัวจอนะครับของเจ้าตัว RX ก่อนนั่นเองไม่งั้นนะครับตัวนิ้วของคุณนะครับจะไปสัมผัสแล้วก็ไปปรับแต่งนะครับเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับถามว่าแนะนำไหมนะครับก็เป็นตัวหนึ่งเนาะที่แนะนำนะครับอย่างที่บอกไปว่าเล็กเบาใช้งานสะดวกนะครับฟีเจอร์ครบนะครับอัดเสียงได้ 32 บิต float นะครับเป็นไมค์ที่แค่เน้นในการทำงานทั่วๆไปนะครับตั้งแต่เลเวลกลางๆถึงเลเวลสูงนะครับบอกเลยว่าคุ้มค่าทุกสตางค์แน่นอนครับที่สำคัญ Hollyland เรื่องสัญญาณนะครับสามารถไว้ใจได้ด้วยนั่นเองครับก็คลิปนี้ประมาณนี้ครับใครชอบคลิปนี้ต้องฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่อง The Peak ของผมด้วยส่วนวันนี้ผมเฟิร์สซ่าขอตัวไปก่อนแล้วสวัสดีครับ